ตัวสีรถตัวนี้เนี่ยลูกค้าขอ wrap สติกเกอร์นะครับเป็นสีเทา Conquer Grey นั่นเอง หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือจะเป็นสีเทาแรมโบนะครับลูกค้าอัปเกรดใหม่ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กไม่ว่าจะเป็นยางไม่ว่าจะเป็นปั๊มเบรกลูกค้าอัปเกรดใหม่ทั้งหมดเลยนะครับประสิทธิภาพยังคงใช้งานได้ดีเหมือนเดิมเบรกที่ถนนย่นได้เหมือนเดิมเลยนะครับ สวัสดีครับผมบอมนะครับที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์นะฮะวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆทุกท่านนะครับมารับชมแนวทางการตกแต่งของรถ Ford Everest นะครับคลิปที่แล้วเนี่ยเราได้รีวิวคันสีเขียวไปใช่ไหมครับสี Viper Green อ่าเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาพี่ๆทุกท่านเนี่ยมาชมสีเทาแลมโบกันบ้างนะครับและไม่ใช่เทาแลมโบธรรมดานะคันนี้เนี่ย wrap สีเทาแลมโบบวกกับชุดแต่งสุลต่านวัยรุ่นดูไบนะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าคันนี้คือรุ่นอะไรกันนะครับสำหรับคันนี้นะครับจะเป็นรุ่น Ford Everest รุ่น Sport บวกแพ็กเกจนะครับราคาค่าตัวเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับราคานี้เนี่ยเป็นเพียงแค่ราคาตัวรถยังไม่รวมในเรื่องของชุดอุปกรณ์ตกแต่งนะครับ สำหรับตัว Everest Sport บวกแพ็กเกจคันนี้นะครับสิ่งที่เพิ่มมาจากตัว Everest Sport ตัวธรรมดานะครับจะเป็นในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบ Adaptive Cruise Control ตัวนี้มีเพิ่มเข้ามาให้นะครับระบบเบรกนะครับเป็นแบบ Electronic Brake Booster ตรงนี้เรามีเพิ่มเข้ามาให้นะครับหน้าจอตรงกลางนะครับเป็นแบบ Sync โฟร์ เอ ขนาดใหญ่อยู่ที่ สิบสอง นิ้ว ตรงนี้ Everest Sport เนี่ยเขาเพิ่มเข้ามาให้นะครับรวมไปถึงระบบความปลอดภัยต่างๆนะครับที่เขาเพิ่มเติมเข้ามาให้ที่ตัว Everest Sport ธรรมดาไม่มีนั่นเองนะครับบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยตอบโจทย์การใช้งานมากๆเลยนะครับเพิ่มเงินอีกแค่ ห้าหมื่นแปดพัน บาทจากตัว Everest Sport ตัวดั้งเดิมนะครับแต่ได้ระบบความปลอดภัยเข้ามาจัดเต็มเหมือนกับรุ่นพี่ Wildtrak ราคาล้านเก้าเลยนะครับบอกเลยว่าคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันดีกว่าว่าคันนี้นะครับให้อะไรกันมาบ้างนะครับเริ่มจากภายในห้องเครื่องกันก่อนเลยนะครับ สำหรับตัวเครื่องยนต์ของ Ford Everest รุ่น Sport บวก Package คันนี้นะครับจะได้เป็นเครื่องยนต์ขนาดอยู่ที่ สองจุดศูนย์ ลิตรนะให้พละกำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ หก สปีดนั่นเองและคันนี้นะครับมีเทอร์โบมาให้ด้วยกันทั้งหมด หนึ่ง ลูกนะครับเป็นแบบซิงเกิลเทอร์โบเลยจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่าห้องเครื่องของ Ford Everest ณ ปัจจุบันนะครับปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย ห้องเครื่องเขาจะดูสะอาดตามากๆนะครับวางกันเป็นระเบียบเรียบร้อยดีมากๆเลยนะฮะฝั่งซ้ายมือตรงนี้จะเป็นระบบของเหลวทั้งหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นน้ำยาหล่อเย็นนะครับน้ำมันเบรกรวมไปถึงน้ำที่ฉีดปั่นน้ำฝนนะครับจะอยู่ทางด้านซ้ายหมดเลยนะครับฝั่งทางด้านขวานะครับก็จะเป็นตัวแบตเตอรี่นะครับแล้วก็เป็นชุดท่อแอร์รวมไปถึงตัวเก็บกล่องฟิวส์อยู่ทางด้านขวาแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับ และนี่ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับสำหรับตัวภายในห้องเครื่องยนต์ของเรานั่นเองนะฮะเดี๋ยวเรามาดูภายนอกกันดีกว่าว่าคันนี้ตกแต่งอะไรกันไปบ้างนะครับเริ่มต้นกันที่สีรถกันก่อนเลยนะครับตัวสีรถตัวนี้เนี่ยลูกค้าขอ wrap สติกเกอร์นะครับเป็นสีเทา Conquer Grey นั่นเองหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือจะเป็นสีเทาแรมโบนะครับเป็นสียอดฮิตประจำฟอร์ดเกษตรนวมินทร์ของเราเลยนะครับเพราะว่าสีเนี้ยต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งสีนะครับที่ลูกค้าให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะแล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสีที่ลูกค้า wrap สติกเกอร์เยอะมากที่สุดในปี ส สองพันยี่สิบสี่ เลยก็ว่าได้นะครับ อย่างคลิปที่แล้วเนี่ยก็คือจะเป็นสีเขียวใช่ไหมเออแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นสีเทาแลมโบนะครับ สวยเหมือนกันนะครับ คุณภาพเหมือนกันเกรดเยอรมันรับประกัน ห้า ปีนะครับ ผมบอกเลยว่าใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับ ถัดมากระจังหน้านะครับสำหรับกระจังหน้าตรงนี้ลูกค้าก็ขออัปเกรดเพิ่มเติมนะครับ ใส่เป็นกระจังหน้า สาม มิติ ฟอนต์ F O R D สีดำด้าน บวกกับ Kevlar นี่เห็นใกล้ๆแบบนี้นะครับ เขาจะมี Kevlar ตัวอักษร F O R D ด้วยนะครับ อย่างสวยเลยนะครับ ตัวกระจังหน้าเนี่ยเราสามารถ custom ได้ทุกแบบทุกสไตล์เลยนะครับ เหมือนที่บอมเคยบอกคลิปก่อนๆนะ บางคนเขาจะทำสีเป็นอย่างสีเขียว สีแดง สีเทา สีอะไรก็ตามครับ สามารถ custom ทำสีได้หมดนะครับ แต่คันนี้ลูกค้าขอ wrap เป็นลาย Kevlar นะครับ อย่างสวยเลยนะครับ และในส่วนของตัวไฟ mini light ทางด้านบนเนี่ยจะมีมาให้มากถึง สาม จุดนั่นเองนะครับ ตัวไฟ mini light นะครับเราสามารถเปลี่ยนสีได้นะ จะมีให้เลือกทั้งหมด สอง สีนะครับ ก็คือสีส้ม warm light แล้วก็สีขาว แอล อี ดี สวยๆ แบบนี้เลยนะครับ มาดูไฟหน้ากันต่อนะครับสำหรับตัว Sport บวกแพ็กเกจไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector ซึ่งมีไฟต่ำและไฟสูงอยู่ในตัว แล้วก็มีไฟเลี้ยวอยู่ในตัวด้วยนั่นเองนะครับ ตัว Daytime Running Light จะเป็นแบบ C-clamp ขนาดใหญ่แบบนี้นะครับส่องสว่างต้องตอนคืนและกลางวันได้เป็นอย่างดีเลยนะครับสำหรับตัว Daytime Running Light ยังไม่จบเพียงแค่นี้ครับสำหรับตัวไฟหน้าลูกค้าเนี่ยขอ wrap สติกเกอร์เพิ่มไปด้วยนะครับ เป็นสีชาหล่อๆแบบนี้เลยนะครับอ่าอย่างสวยเลยนะครับ หากใครชื่นชอบไฟหน้าสวยๆแบบนี้นะครับ ก็สามารถแจ้งบอมได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวครอบไฟหน้าตรงนี้บอมก็ได้ติดตั้งเพิ่มไปให้ลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถัดมาชุดแต่งรอบคันกันดีกว่า ตัวชุดแต่งรอบคันนะครับจะเป็นของแบรนด์ Victor นะครับซึ่งเป็นแบรนด์ Victor วี สอง นั่นเอง ตัว Victor เนี่ยถ้าเป็นตัวคันสีเขียวคลิปที่แล้วเนี่ยจะเป็น Victor วี หนึ่ง ใช่ไหมครับ แต่ว่าคันนี้เนี่ยจะเป็นตัว วี สอง เห็นไหม เขาจะมีคานด้านล่างสลักคำว่า Victor หล่อๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งงานนะครับที่ลูกค้าเนี่ยให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะครับ ลูกค้าติดตั้งเยอะมากเลยนะสำหรับตัว Victor วี สอง นะครับ แล้วก็ทางด้านล่างตรงนี้จะมีไฟ fog lamp มาให้ด้วยนะครับ ซึ่งไฟ fog lamp ตัวนี้นะครับเขามีประโยชน์มากๆก็คือเขาเป็นไฟตัดหมอกนั่นแหละ แต่ว่าเวลาที่เราเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวานะครับ ไฟมันจะติดเพิ่มขึ้นทางด้านใดด้านหนึ่งนะครับ มุมเฉียงประมาณสัก สี่สิบห้า องศานะ เพื่อเพิ่มทัศนวิสัยยามค่ำคืนได้เป็นอย่างดี เวลาที่เราหักเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวานะครับให้เรามองเห็นพวกไหล่ทางเนี่ยได้ชัดเจนเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ มีประโยชน์มากเลยนะครับสำหรับตัวไฟ fog lamp ตัวนี้นะครับ มาดูระบบช่วงล่างกันดีกว่า เพราะว่าไฮไลท์ของคันนี้คือระบบช่วงล่างนะครับ ลูกค้า set up ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวพามารับชมดีกว่า ก่อนที่จะไปรับชมล้อแม็กแล้วก็ยางนะครับ เดี๋ยวพามาดูคิ้วล้อกันก่อนดีกว่า ตัวคิ้วล้อนะครับจะเป็นคิ้วล้อขนาดเล็กนะครับ แต่ว่าลูกค้า wrap เป็นลาย Kevlar ด้วยนะครับ อย่างหล่ออย่างซิ่งเลยนะครับ เห็นไหมครับ พวกจุดต่างๆเนี่ยลูกค้าขอ wrap เป็นลาย Kevlar ทั้งหมดเลยนะครับทำให้รถคันนี้มันดูหล่อดูซิ่งมากเลยนะครับหูกระจกต่างๆเนี่ยก็คือ wrap เป็นลาย Kevlar ด้วยเช่นเดียวกันนะครับอย่างสวยเลยนะครับมาดูเรื่องของตัวระบบช่วงล่างกันดีกว่านะครับว่าเป็นไงบ้างเพราะว่าคันนี้เนี่ยลูกค้าอัปเกรดใหม่ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กไม่ว่าจะเป็นยางไม่ว่าจะเป็นปั๊มเบรกลูกค้าอัปเกรดใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ตัวล้อแม็กนะครับจะเป็นล้อแม็กก้าน วาย สีดำเงาสวยๆแบบนี้เลยนะครับเป็นแม็ก Flow Forming นะครับขนาดขอบเนี่ยอยู่ที่ขอบ ยี่สิบ นิ้วนะครับรัดมาด้วยยาง Toyo Tires Open Country นะครับยางตัวนี้เนี่ยเป็นยาง อาร์ ที ด้วยนะขนาดของยางเนี่ยจะอยู่ที่ สองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับบอกเลยว่าขนาดยางเนี่ยเต็มซุ้มกำลังพอดีสวยงามมากเลยนะครับตัวยางเนี้ยและบวกกับยาง อาร์ ที เนี่ยซึ่งยาง อาร์ ที สามารถวิ่งได้ทุกสภาพถนนเลยนะไม่ว่าจะเป็นถนนดินถนนดำต่างๆสามารถวิ่งได้หมดเลยนะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากได้แบบแก้มเตี้ยๆหน่อยนะก็แนะนำเป็นตัว สองหกห้า ก็สวยเหมือนกันนะครับสวยคนละแบบนะครับในส่วนของตัวล้อแม็กยางผ่านไปแล้วมาดูไฮไลท์กันดีกว่าสำหรับไฮไลท์คันนี้นะครับก็คือจะเป็นนี่ครับตัวปั๊มเบรกนั่นเองอ่าสำหรับตัวปั๊มเบรกนะครับจะเป็นปั๊มเบรก Brembo แท้นะครับเป็นปั๊ม Panamera นะเราอัปเกรดเพิ่มขึ้นนะครับปกติถ้าเป็นเบรกเดิมๆของ Everest คันนี้นะครับจะเป็นขนาด สี่ pot นั่นเองเราอัปเกรดเพิ่มเติมเข้าไปให้มันใหญ่ขึ้นจาก สี่ pot เพิ่มขึ้นเป็นแบบ หก pot นั่นเองมาพร้อมกับจานเบรก custom นะครับที่มีขนาดใหญ่มากกว่าเดิมรองรับกับตัวเบรกที่ใหญ่เพิ่มขึ้นนะครับจานเบรกเนี่ยขนาดอยู่ที่ สี่ร้อยสิบ มิลมาพร้อมกับ hub สีดำสวยๆแบบนี้เลยนะครับตัว hub ทางด้านในตรงนี้นะครับลูกค้าสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะรวมไปถึงตัวคาลิเปอร์ด้านนอกตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นสีส้มไม่ว่าจะเป็นสีแดงนะครับหรือแม้กระทั่งตัวสีเทานะครับเราก็เปลี่ยนสีได้ตามความต้องการของลูกค้าทั้งหมดเลยนะครับประสิทธิภาพยังคงใช้งานได้ดีเหมือนเดิมเบรกทีถนนย่นได้เหมือนเดิมเลยนะครับเราเปลี่ยนแค่สีให้มันดูมีความแตกต่างเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นเองนะครับยังไม่จบเพียงแค่นี้นะช่วงล่างเนี่ยลูกค้าอัปเกรดใหม่ทั้งหมดด้วยเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวผมจะหันล้อให้ดูดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้าง มาดูชุดโช้คกันต่อนะครับว่าลูกค้าอัปเกรดอะไรกันไปบ้างนะครับตัวชุดโช้คเนี่ยลูกค้าขออัปเกรดเป็น Profender นะครับ สองจุดห้า โอ อี เอ็ม มาพร้อมกับ sub tank ซึ่งสามารถปรับได้สูงสุดถึง แปด ระดับเลยทีเดียวนะครับและยังไม่พอชุดเซ็ตช่วงล่างเนี่ยลูกค้าอัปเกรดใหม่ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นปีกนกจากแบรนด์ Profender นะครับลูกหมากกันโคลงตัวชุดโช้คต่างๆนี่คืออัปเกรดพร้อมเลยนะครับและคันนี้เนี่ยลูกค้าขอโหลดลงมาเป็นสเต็ปสองนิ้วนั่นเองนะครับโหลดลงสองนิ้วนะครับทำให้คันนี้เนี่ยดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนั่นเองเป็นสเต็ปวัยรุ่นดูไบนะอย่างสวยอย่างหล่อนะครับพี่ๆ feel ในการขับขี่เนี่ยบอกเลยว่า นิ่งกว่าเดิม firm กว่าเดิมอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่า Everest เดิมๆนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้โดดลงมาหรือไม่ได้ใส่ชุด Profender เนี่ยเขาเนี่ยจะมีความโยนเล็กน้อยเวลาที่เราเข้าโค้งในความเร็วสูงนะ แต่ถ้าเกิดเปลี่ยนเป็น Profender แบบนี้ปุ๊บ เราทำให้เราเนี่ยมั่นใจในการขับขี่เพิ่มมากยิ่งขึ้นได้นั่นเองนะครับสำหรับตัวชุดโช้คจากแบรนด์ Profender ตัวนี้นะครับ บอกเลยว่างานของเขาเนี่ยดีจริง ๆ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างตัวรถกันดีกว่าว่างาน wrap สติกเกอร์ทางด้านข้างตัวรถจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ นี่เดี๋ยวผมพามาชมเลยนะครับ อย่างหล่อเลยนะครับ ทางด้านข้างตัวรถเนี่ยบอกเลยว่าสวยงามมากๆเลยนะครับ งาน wrap สติกเกอร์ของเราเนี่ยบอกเลยว่าทุกจุดเนี่ยคือเนียนมากๆเลยนะฮะบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจริง ๆ และกลับมาที่ตัวปั๊มเบรกก่อนๆนะครับสำหรับตัวปั๊มเบรกนะครับทางด้านหลังเนี่ยเราก็อัปเกรดให้กับลูกค้าเพิ่มเติมไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โดยปกติทางด้านหลังเนี่ยเขาจะเป็นปั๊มเบรกนะครับขนาดอยู่ที่ สอง pot นั่นเอง แต่ว่าเราใส่ปั๊มเบรก Panamera เข้าไปขยายเพิ่มขึ้นจาก สอง pot เพิ่มขึ้นเป็นแบบ สี่ pot นั่นเอง มาพร้อมกับปั๊มเบรกมือไฟฟ้าหล่อๆแบบนี้ด้วยนะครับโอ้โหอย่างหล่อนึกว่าซูเปอร์คาร์นะครับตัวจานเบรกทางด้านล่างตรงนี้นะครับก็คือจะเป็นจานเบรกขนาดอยู่ที่ สี่ร้อย มิลนะครับผมก็คือทางด้านหลังเนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อย มิลทางหน้าอยู่ที่ สี่ร้อยสิบ มิลนะครับและฮับเนี่ยก็คือเป็นสีดำเงาสวยๆแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับตัวฮับเนี่ยเราสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความชื่นชอบของเรานะครับชอบสีไหนอยากได้แบบไหนก็สามารถแจ้งมาได้เช่นเดียวกันนะครับ มาดูฝั่งทางท้ายรถกันบ้างว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ สำหรับตัวท้ายรถของเราเนี่ยบอกเลยว่าสวยงามตามสไตล์ของ Everest ตัวสปอร์ตนะครับเริ่มต้นกันที่สปอยเลอร์กันก่อนเลยสำหรับตัวสปอยเลอร์นะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นงานตกแต่งจากแบรนด์ Victor นะครับเวลาที่ครอบทับเข้าไปแล้วเนี่ยทำให้ตัวสปอยเลอร์เนี่ยดูโดดเด่นและดูมีมิติเพิ่มมากยิ่งขึ้น เป็นสีดำเงาหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ทางด้านล่างเนี่ยก็ติดตั้งเป็นชุดแต่งรอบคันจากแบรนด์ Victor ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะอย่างสวยเลยนะครับ ปลายท่อนะครับเป็นปลายท่อเลข แปด Infinity สวยๆนะครับสีดำเงาหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ สวยงามมากเลยนะ และถัดมาตัวไฟท้าย สำหรับตัวไฟท้ายนะครับก็คือจะได้เป็นไฟท้ายแบบ signature นะครับซึ่งเป็น Full แอล อี ดี มาให้ทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะมาพร้อมกับการ wrap สีชาสวยๆแบบนี้เลย ผมเปิดไฟให้ดูดีกว่าว่าเป็นไงบ้าง นี่ อย่างสวยเลยนะครับสำหรับตัวชุดไฟท้ายของ Everest Sport คันนี้นะครับ หากพี่ๆท่านใดที่ชื่นชอบไฟท้ายนะครับผมที่เป็นแบบคาดยาวแบบ Cayenne นะเออเป็นสีแดงคาดยาวครับก็สามารถติดตั้งเพิ่มไปได้นะครับหรือแม้กระทั่งตัว Everest เวลาที่เราเหยียบเบรกและตัวอักษร Everest มันขึ้นเป็นไฟเบรกสีแดงกระพริบกระพริบนะครับก็สามารถติดตั้งได้เช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยเรามีของให้พร้อมบริการพี่ๆทุกคนนะครับ ถัดมาเลยสำหรับตัวด้านท้ายรถนะครับ ถ้าเป็นตัวสปอร์ตบวกแพ็กเกจเนี่ยจะได้ระบบฝาท้ายเปิดปิดแบบไฟฟ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ อย่างสวยเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่าระบบความปลอดภัยเนี่ยให้มาจัดเต็มเลยนะครับ ข้างหลังอย่างที่เห็นครับพี่ๆ <laughs> นี่คือเป็นอุปกรณ์ดั้งเดิมนะครับที่เราคืนให้กับลูกค้าไปนะครับ บอกเลยว่าเวลาที่เราพับเบาะแถวสองและเบาะแถวสามลงไปนะครับ ห้องผู้โดยสารเนี่ยมีความจุเยอะมากนะครับ ผมอย่างที่เห็นในคลิปนี้เลยนะครับ อย่างเยอะเลยนะครับ ใครที่เป็นสายท่องเที่ยว ใครที่เป็นสายแคมปิ้งนะครับ แล้วต้องขนของเยอะๆนะครับ บอกเลยว่า Everest Sport คันนี้เนี่ย ตอบโจทย์อย่างแน่นอนเลยนะครับ และเวลาที่เราเปิดปิดฝาท้ายนะครับ ผมก็จะมีระบบป้องกันมาให้ด้วยอีกนะครับ ก็คือสมมุติว่าถ้าเราปิดแบบนี้ปุ๊บ แล้วเกิดมีเด็กเข้ามาเห็นไหม ฝาท้ายไฟฟ้าเขาจะเด้งกลับคืนไปแบบนี้เองนะครับ ผมทำให้เราเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะครับ แล้วก็ฝาท้ายไฟฟ้าเนี่ยสามารถเปิดปิดได้ทั้ง สาม รูปแบบนะ ก็คือทั้งในตัวรถทั้งตัวรีโมทแล้วก็ทางด้านท้ายรถแบบนี้นะครับ ก็คือสามารถเปิดปิดได้ สาม รูปแบบนั่นเองนะครับ และคันนี้นะครับลูกค้าได้ขออัปเกรดใส่ชุดท่อจากญี่ปุ่นแบรนด์ เอช เค เอส เข้าไปด้วยนะครับ บอกเลยว่าเสียงเนี่ยนุ่มๆเพราะๆเลยนะครับ และสำหรับ Everest ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับเขาจะให้ระบบ Euro ไฟว์ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เติม AdBlue เข้าไปตรงนี้นะครับ บอกเลยว่ารถดีเซลของเราณปัจจุบันนะครับ ไม่มีกลิ่นไม่มีควันอย่างแน่นอนนะครับ ปลอดภัยสบายใจหายห่วงนะครับสำหรับ Everest ปี สองพันยี่สิบสี่ ระบบ Euro ไฟว์ นะครับ เดี๋ยวผมพามารับชมภายในรถของ Everest Sport บวก Package กันต่อนะครับ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง เริ่มต้นที่ตัวเบาะกันก่อนเลยครับสำหรับตัวเบาะนะครับจะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ ตามสไตล์ของ Everest Sport เลยนะครับ ตัวเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้า สามารถปรับได้สูงสุดถึง แปด ทิศทางเลยนะครับ ใช้งานได้สะดวกสบายนะ มีให้ทั้งผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารตอนหน้านะครับ ตัวเบาะปรับไฟฟ้านะครับ ตัวคอนโซลนะครับเราสามารถเปิดปิดได้ทั้งด้านบน แล้วก็ทั้งทางด้านล่างด้วยนะครับ ความลึกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ฝ่ามือนะครับผมสามารถใส่เอกสารได้แบบจุกๆเลยนะฮะหน้าจอนะครับถูกอัปเกรดเพิ่มขึ้นมาเรียบร้อยแล้วจาก Everest Sport รุ่นธรรมดานะครับจาก สิบ นิ้วเพิ่มขึ้นมาเป็น สิบสอง นิ้วนั่นเองนะครับและตัวหน้าจอเนี่ยเป็นแบบระบบทัชสกรีนด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับตัวหน้าจอเนี่ยสามารถเชื่อมต่อระบบ Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สายได้เหมือนเดิมเลยนะครับและถัดมาด้านล่างอีกสักเล็กน้อยนะครับระบบแอร์ตัวระบบแอร์เนี่ยจะเป็นระบบแอร์แยกอิสระแบบซ้ายขวานั่นเองนะครับใช้งานง่ายสะดวกสบายมากๆเลยนะครับและถัดมาด้านล่างอีกสักเล็กน้อยนะครับจะเป็นระบบ Wireless Charger นั่นเองนะครับซึ่งสามารถชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายได้ด้วยนะฮะสำหรับตัวเกียร์นะครับจะเป็นตัวเกียร์อัตโนมัติแบบ หก สปีดนะครับซึ่งสามารถเล่นโหมด manual ได้ด้วยนะที่วางแก้วตรงกลางนะครับก็สามารถวางแก้วขนาด สามสิบ ขนาด สามสิบสอง ออนซ์ได้แบบสบายๆเลยนะครับและมาดูพวงมาลัยกันต่อ พวงมาลัยนะครับจะเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้านะครับผมมาพร้อมกับระบบ multifunction นะครับทางด้านซ้ายเนี่ยสามารถเซตค่าต่างๆได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวระบบ Adaptive Cruise Control นะครับหรือแม้กระทั่งเร่งเสียงลดเสียงต่างๆเนี่ยเราก็สามารถกดที่ปุ่มทางด้านซ้ายได้เลยนะครับ ถัดมาทางด้านขวานะครับจะเป็นการตั้งค่าหน้าจอผู้ขับขี่นะครับ ดูสถานะหน้าจอผู้ขับขี่ได้นะครับสำหรับทางด้านขวานะครับ แล้วก็ยังสามารถรับสายโทรศัพท์โทรเข้าโทรออกได้ด้วยนะครับ มาดูที่ปุ่ม Push Start กันดีกว่านะคะ Push Start คันนี้เนี่ยได้เป็นแบบระบบ Push Start เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับจะมีที่วางแก้วเป็นแบบ cup holder มาด้วยนะครับ ซึ่งสามารถวางแก้วขนาด สามสิบ หรือ สามสิบสอง ออนซ์ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เดินทางไกลๆเนี่ยบอกเลยว่าสบายๆเลยนะครับ สำหรับตัวแผงประตูนะครับจะเป็นแผงประตูบุนุ่มมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านบนเนี่ยบอกเลยว่านุ่มสบายมากๆเลยนะครับ ด้านล่างที่เท้าแขนก็เช่นเดียวกันนะครับ ผมเป็นแบบบุนุ่มมาด้วยนะครับ ระบบปุ่ม control ต่างๆ เป็นแบบไฟฟ้ามาให้ทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยแหละครับเขาเลยมีเหตุผลว่าทำไมรถของ Ford Everest ณ ปัจจุบันถึงให้แบตเตอรี่เป็นแบบ เอ จี เอ็ม มานั่นเองนะครับ <laughs> เพราะระบบไฟฟ้าของเขาเนี่ยเยอะจริงๆนะฮะ เอาเป็นว่าหากใครสนใจรถ Everest สวยๆ แต่งแบบนี้มาจากทางโชว์รูมรับประกัน ห้า ปี หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะครับผมสามารถติดต่อบอมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สอง สี่ หนึ่ง เก้า สี่ ห้า นะครับ ย้ำราคาอีกรอบละกัน คันนี้นะครับ เป็น Everest Sport บวกแพ็กเกจนะ ราคาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ราคานี้เนี่ยเป็นเพียงแค่ราคาตัวรถยังไม่รวมในเรื่องของชุดอุปกรณ์ตกแต่งนะครับ อยากได้แบบไหนชอบแบบไหนสามารถโทรหาบอมได้เลยนะครับ แล้วก็หากใครอยู่กรุงเทพก็สามารถมาดูที่นี่ได้นะครับ ฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์นะครับ ที่นี่นะครับเป็นโชว์รูมยอดขายรถฟอร์ดอันดับหนึ่งของประเทศ ปีนี้เข้าสู่ปีที่สี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคสำหรับคันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าสวยงามมากๆเลยนะ หวังว่าเราจะได้พบเจอกันนะครับ อยากซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็สามารถทักหาบอมได้นะครับ แล้วเจอกันในวันรับรถนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ